สำรวมจิตใจของตนให้นแน่วแน่อย่าให้ใจมันพุง่งซ่นใ้ทางอื่นเวลานี้เป็นเวลาที่เรามาพร้อมเพียงกันเพื่อฝึกจิตใจให้มันตั้งมั่นลงไปต่อผู้ลธรรมหรือเรา มาปฏิบัติบูบชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าผู้ประเสริฐในโลกกับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์สาวกของพระภูมีพระภาคเจ้าทีทันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วพวกเราพยายามดำเนินตามรอยของพระองค์ท่าน ด้วยความไม่ประมาทอย่างนี้จึงชื่อว่าเป็นการปฏิบัติบูชา <c oughs> อันบูชานั้นมีอยู่สองอย่างอามิสบูชาหนึ่งได้แก่การบูชาด้วยอามิสคือสิ่งของ เช่นดอกไม้ถูกเตียนของหอมต่างๆนี่เรียกว่าอามิสบูชาปฏิบัติบูชาได้แก่การปฏิบัติตามคำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้เต็มความสาม,มารถไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทำไม่เลือวิสัย,ยจริงๆแล้ว ไม่ถอยไม่เห็นแก่ความสุขสั่วครางสั่วคราวเช่นสุขในการหลับการนอนสุขในการบริโภคอาหารสุขในการเพลิดเพลินในหมอรสรบมันต่างๆโมนี่สำหรับผู้ฝึกฝนจิตใจแล้ว มันก็ต้องเว้นจากความสุขเหล่านี้เรียกว่าไม่ติดอยู่ในความสุขเหล่านี้ถึงแม้จะได้รับก็มไม่ติดโดยเฉพาะความเพลิดเพลินในมหราศกพบกันในฟ้อนรำขับร้องต่างๆอันนี้ไม่ควรจริงๆสําหรับผู้ปฏิบัติทางจ,จิตใจมุ่งความสงบเป็นที่ตั้ง ความสงบกับความเพลิดเพลินมันก็กลงกันข้ามผู้ใดชอบกับความเพลิดเพลินคนนั้นเท่ากับว่าชอบกับความทุกข์นั่นเองแหละเพะความเพลิดเพลินนั้นมันเป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่ในทุกข์คือมันเป็นเหยื่อล่อให้จิตด,ดวงนี้นะติดข้องอยู่ในโลกอันนี้ เที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ในโลกนี้ไม่รู้จักจบจกสิ้นก็เพราะความเพลิดเพลินนี่แหละเป็นมูลเหตุสัตว์ทั้งหลายจะได้คล้องอยู่ในโลกนี้นผู้ใดชอบความสง,งบก็พึติปฏิบัติไปเพื่อความสง,งบทางจ,จิตใจผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติออกจากโลกนี้ มองเห็นโลกนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวายยุ่เงเหยิงมีการอิจฉาพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่รู้จักให้อาภัยต่อกันและกันเขาทํานองว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กอันนี้มันมีอยู่ในโลกนี้หาได้ผมไปนักปราชญ์ผู้มีปัญญา ท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วก็จึงได้เหนื่อยหน่ายไม่ปรารถนาที่จะมาเกิดในโลกนี้อีกก็จึงภาวนาเข้าไปใช้ปัญญาสอนจิตให้ปล่อยให้วางสันทั้งห้าอันนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อใจปล่อยวางขันห้านี้ได้ก็เป็นอันว่าจบลงเลยไม่ต้องมาเกิดอาศัยขันห้านี้อีกต่อไปถ้าผู้ใดยังไม่ดำริตรีตองที่จะปุงจะวางขันห้านี้ผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่อยากหนีจากโลกนี้ อยากมาเกิดอยู่ในโลกนี้อีกเมื่อมันมีเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีแก่มีเจ็บมีตายเป็นกฎธรรมดาอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แหละท่านจึงเบื่อหน่ายเพราะว่าเกิดมาแล้วมันก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนชีวิตนี้ พรอแต่ให้มาห่วงมากอะไรเป็นทุกข์เป่าๆอยู่ไปอยู่ไปความแก่ก็บีบพันเข้ามาร่างกายนี้ก็ทุดโทมไปนั่งก็ไม่เป็นสุขนอนก็ไม่เป็นสุขยืนเดินอะไรก็ไม่เป็นสุขเพราะร่างกายนี้มันทุดโทมมันอ่อนแอไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อยังนม สำหรับผู้ที่ไม่ประมาทที่นายดูร่างกายนี้ให้ละเอียดถี่ถวนเข้าไปแล้วมันถึงได้เบื่อหน่ายกันคนมัวเมาคนหลงแล้วไม่ได้คิดหรอกเมื่อเวลายังหนุ่มยังแน่นนี่เต้นสามศอกออกสามวาไม่คิดว่าตนจะแก่จะตายง่าย ก็ะส่งใจให้พเพลินไปตามรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใครพอใจต่างๆอันนี้นับว่าเป็นภัยอันตรายต่อชีวิตอย่างยิ่งบุคคลจึงไม่ควรที่จะมัวเมาประมาาควรพากันสำรวมจิตใจเข้ามาภายใน ให้มาตั้งสงบนิ่งอยู่ภายในเมื่อใจสงบนิ่งไปแล้วจึงหยิบยกเอาเรื่องต่างๆหย่นี้มาพิจารณามันก็เห็นแจ้งก็เห็นโทษของมันคำว่าเห็นโทษนั้นเช่นอย่างขันห้าอย่างนี้นะโทษของขันห้าคือคือความไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนนั่นเองเนี่ย ความบอกไม่ได้บังคับไม่ฟังไม่เป็นไปตามใจหวังนั่นแหละคือโทษของขันหา้าไม่ใช่อื่นไกลอะ่ะอันธรรมดาดวงจิตเนี่ยมัน,ม,นมันมาอาศัยอยู่ในขันห้านี่แล้วมันก็ต้องการอยากจะให้ขันห้านี่ยั่งยืนไปตลอดอนันตการนู่นเลยไม่ต้องการในขันห้านี้มันแตกมันดับ นี่ความมุ่งหมายของจิตอ่ะแต่ว่ามันไม่เป็นไปตามความมุ่งหมายเพราะกฎธรรมดามันไม่เป็นอย่างนั้นกฎธรรมดามันมีอยู่ว่าสิ่งใดเมื่อมีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นแล้วก็ย่อมแปรพลวนในท่ามกลางแล้วก็แตกดับในที่สุดนี่กฎธรรมดาของโลกธนิวัตอันนี้มันจะเป็นอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นแต่ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านจึงสอนใจนี้ให้ปล่อยให้วางขันห้าอันนี้ไม่ถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตนเพราะการถือมั่นไว้ฉะนั้นมันเป็นทุกข์ทุกข์ริงๆเลยเมื่อขันห้านี้มันวิบาิแปลปวนไปจิตที่หวงขันห้าอยู่นี้มันก็เป็นทุกข์แล้วเดือดร้อนนะ ทั้งกลัวตายด้วยทั้งไม่อยากพลัดพากจากรูปจากนามอันนี้ไปเลยเมื่อได้เกิดมาแล้วได้มีความอินดีพอใจอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆในโลกนี้ที่เขาประดับประดาตกแต่งไว้หรือเขาอาวางไว้จำหน่ายขายอยู่ตามร้านต่างๆ มอนั้นนะเมื่อเห็นเขาแล้วก็อยากได้ก็พอใจโดยคิดว่าแม้โลกนี้สีวิไลจริงๆน่าอยู่น่าอาศัยจริงๆเห่าหนุนทางก็ราบเรียบอาคารบ้านช่องก็สวยงามบุคคลผู้ไม่มีปัญญาแล้วไปเห็นเขาประดับประดาตกแต่ง พัฒนาขึ้นมาแล้วก็หลงสำคัญว่าโลกนี้เป็นสวรรค์ไปจิตใจก็คล่องอยู่อย่างนั้นแนล่ยินดีกับโลกนี้อยู่อย่างนั้นอันนี้แหละเหตุปัจจัยที่จะให้จิตใจของคนเราเนี่ยละจากร่างอันหนึ่งแล้วก็ไปสู่ร่างอีกร่างหนึ่ง อยู่อย่างนี้ล่ำไปเพราะว่าใจนี่แหละมันสำคัญผิดคิดว่าโลกสงสารอันนี้น่าอยู่น่าอาศัยแท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าอยู่อาศัยอะไรเลยก็มันจะนน่าอยู่ไงแล้วมันไม่เที่ยงเ,ยเกิดมาแล้วไม่ท่าไรความแก่ก็ตามมาแล้วปรากฏว่าร่างกายสังขารนี่กับ รุดโฉมไปเป็นบางสิ่งบางอย่างไปก่อนข้าหูไม่เสียคอตาเสียตามมวอย่างนี้แหละหรือถ้าดีตาดีเอาผมผิดงอกอย่างนี้ถ้าผมไม่งอกเอาฟันหลุดฟันรอนไปไม่ทันเท่าแก่ชะลาฟันหลุดไปหมดแล้วก็มี บางคนนะ่ะหรือไม่แะ่นั้นก็มีโรคภัยไข้เจ็บอันร้ายแรงมาเบียดเบีย NO. นเอาได้สเสวยทุกขวเวทนาอยู่นั่นก็ทั้งหมดนี้มันก็เป็นลักษณะแห่งความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ ทั้งที่มีวิญญาณครองก็ดีไม่มีวิญญาณครองก็ดีมันก็ล้วนแต่เกิดขึ้นมาเป็นเบื้องต้นแล้วก็แปรปลวนในถ้ำกลางแล้วแตกดับในที่สุดทั้งนั้นเลยเมื่อเป็นเช่นนี้บางคนก็คิดว่าภาวนาลงไปแล้วมันปรงไม่ตกวางไม่ลงจะทำยังไงอ่ะ เมื่อวางไปแล้วมันยังกลับมายินดีมันอีกอยู่ยังกลับมาเสียใจเศร้าโศกเวลามันวิบัติแปรผันอยู่ไม่สามารถจะระง,งับความโศกเศร้าเสียใจต่างๆได้เล้วจะทำยังไงก็จะทำยังไงก็พยายามสอนจิตใจเข้าไปเรื่อยๆสินี่แหละขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีบุญน้อยอ่ะ ตัวอำนาจกิเลสไม่ได้อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นอย่าประมาทในการสั่งสมบุญกุศลก็ใช้ปัญญาสอนจิตใจเข้าไปเพราะว่าบุญน้อยนั้นจิตใจก็กำลังน้อยกำลังอ่อนมันจึงสู้กับกำลังของกิเลสอันมีประมาณมากนั้นไม่ได้เพื่อคิดได้อย่างนี้แล้วก็ สอนใจขงตนให้ทำความพอใจในบุญในคุณเข้าไปคุณพระระัตนาไกลอย่างนี้ต้องมันนึกถึงแล้วก็มันทำความเคารพความเลื่อมใสพอใจอย่างยิ่งเมื่อได้พระคุณทังสามนี่มาเป็นที่พึ่งในใจอย่างสูงขึ้นไปแล้วก็ใจมีกำลังเข้มแข็งจะไม่วันไหว ต่อสังขารอันแปรปวนไปนั้นและจะไม่หลงเพลิดเพลินมัวเมากับสังขารร่างกายที่มันเป็นปกติสุกไปโดยจะต้องรู้ว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องแปรปวนแน่นอนร่างกายอันนี้ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเปลง่งปังเอี่ยงนี้ร่ำไปเราก็รู้กันเห็นกันอยู่แล้วนี่ ผู้ที่เกิดก่อนเราเห็นมารดาบิดาลุงป้าน้าอาทั้งหลายหมู่นั้นท่านเกิดก่อนเราร่างกายท่านก็สุดทมให้เราเห็นอยู่แล้วฉะไหนลราจึงจะไม่พิจารณากันเห็นก็เห็นไปเปล่าๆคนส่วนมากไม่ได้พิจรารณาไม่นึกว่าตนจะ คงเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเนี่ยไม่ได้เตือนตอนเลยเห็นแล้วก็แล้วไปเฉยๆนี่แหละแล้วก็ไม่ได้นึกถึงว่าก็เพราะบุญน้อยนี่แหละเกิดมาในโลกนี่อายุก็สั้นเพราะบุญน้อยหมดบุญแล้วก็ตายคนเรานะ่ะเป็นอย่างนั้นดังนั้นแหละ จงสั่งสมบุญกุศลให้มากไว้นี่ก็สอนใจตัวเองเข้าไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยเมื่อพิจารณาเห็นก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสรรพสังขารทั้งหลายทังกล่าวมา <c oughs> อันคนเรานะ่มันไม่รู้รู้ทางอย่างนี้แหละมันถึงได้ประมาทมัวเมาไป ถ้ารู้ว่าการสั่งสมบุญนี่นำมาซึ่งความสุขจริงการสั่งสมบาปนำมาซึ่งความทุกข์ถ้ามันรู้ชัดๆอย่างนี้ล่ะมันก็เว้นบาปได้เลยแล้วก็สั่งสมบุญกุศลได้เต็มที่เลยแต่มันไม่เคยคิดคนส่วนมากเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนี้เลยบางคน มันถึงได้ทำบาปบุญก็ทำบาปก็ทำอย่างนี้แหละถ้าว่าเป็นผู้คิดได้อ่านออกดังอธิบายมานี้แล้วมันก็ยังเหลือแต่บุญเท่านั้นนะบเนี้ยบาปนั้นจะต้องขจัดกันให้หมดไปเลยเพราะว่าเมื่อเราไม่ชอบมันแล้วเราเราไม่ทำมันอะ่ะมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ในบาปทั้งหลายอะ่ะอย่างนี้นะถ้า ขอให้ใจนี้ไม่ชอบได้อย่างเดียวแล้วทิ้งได้เลยันนี้ใจมันชอบมันอยู่เมื่อใจชอบแล้วมันก็ต้องใช้กายทำใช้วาจาพูดไปในสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษต่างๆนี่ผู้นั้นกำลังสะสมเหตุแห่งทุกข์ให้แก่ตัวเองอยู่ก็ไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้แหละ ผู้ท่านรู้ตัวท่าน็เว้นก็ไม่ทําไม่พูดสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษต่างๆมีฆ่าสัตว์เป็นต้นดังที่เคยอธิบายมาแล้วบ่อยๆเรื่องการทําบาป <c oughs> มันก็ไม่นอกเหนือไปจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกันนี่แหละการทําบาปขอให้คิดเอาโดยสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันการเบียดเบียนกันและกัน บางคนก็ว่าอการดื่มเหล้าเมาสุรานั้นไม่ได้ไปเบียดเบียนใครทำไมถึงเป็นบาปมันไม่ไเบียดเบียนยังไงการเบียดเบียนกันในโลกอันนี้เป็นส่วนมากนั้นมันก็เกิดมาจากการดื่มเหล้ามืนเมาจนลืมสติจนลืมตัวประคองจิตตัวเองไว้ไม่อยู่ เมื่อมีใครมากระทบกระทั่งเขาหน่อยก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟลงมือประหัดประหารผู้อื่นได้เลยนี่แหละอย่าว่าแต่คนธรรมดาสามัญเลยแต่พ่อแม่ของตัวเองก็ยังฆ่าได้ลูกของพ่อของแม่บางคนนะเป็นอย่างนั้นมันเกิดจากข้อเมานี่แหละ เมื่อมันเมามากๆแล้วมันก็ส่งเสริมความโกรธนี่ให้หนาแน,น่นขึ้นไปเรื่อยๆเ,เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนักปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านจึงเว้นจากกรรมชั่วทั้งหลายเหล่านี้แม้จะไม่สมบูรณ์ภูนสุขด้วยสมบัติเข้าของเงินทองมา,มากมายอะไรก็ตาม บุคคลนั้นสามารถเว้นจากบาปกรมเหล่านี้ได้ในเมื่อตนต้องการอยากจะเว้นนะไม่ไม่มีการอ้างนูง้นอ้างนี้อะไรเลยก็เมื่อพิจารณาเห็นว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมนำทุกข์นำโทษมาให้อย่างนี้ล้วก็เว้นเอาเลยทีเดียวสิ่งใดเป็นบาปเราก็ไม่ทำไม่พูดเสร็จแล้วมันก็หมดเรื่องกันนะ บางบาปบางอย่างมันก็เกี่ยวกับอาชีพอย่างว่านั่นแหละสำหรับผู้มีปัญญาแล้วอาชีพอะไรมันเป็นไปเพื่อบาปเพื่อโทษเขาก็เวน้นเขาก็พยายามสแสวงหาอาชีพที่มันไม่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรน,นั้นคนคนไม่มีปัญญาเนี่ยมันไม่รู้จักเวน้น ไม่ทราบจะเว้นไปยังไงตนมีความรู้เพียงเท่านี้เช่นชาวประมงอย่างนี้นะตนมีความรู้แต่เพียงการจับสัตว์น้ำไปขายเลี้ยงชีพอย่างนี้แล้วจะไปทำอย่างอื่นก็ไม่ถนัดเพราะไม่ได้ฝึกฝนอบรมมาในวิชาขแขนงอื่นๆ ก็มันหลงเข้าใจผิดตั้งแต่เบื้องต้นนั่นหละโดยไปคิดว่าอืไปเป็นชาวประมงเนี่ยมันจะหาเงินได้ง่ายดีเมื่อจับสัตว์ได้วันไหนก็ต้องได้เงินวันนั้นเลยแล้วก็ได้กินอิ่มท้องจะด้วยแล้วมันไม่นึกถึงออกการไปทําลายชีวิตของสัตว์อย่างนี้นสัตว์ทั้งหลายมันเดือดร้อนไหม ไม่ได้คิดแล้วสัตว์ทั้งหลายมันกลัวตายไหมแล้วตัวเองล่ะกลัวตายไหมนี่มันไม่ได้นึกทบทวนอะไรหรอกคนเราส่วนมากเอาถือเป็นธรรมดาเลยการฆ่าสัตว์ตัชีวิตเนี่ยแต่บางคนก็มีความเห็นว่าอย่าไปฆ่าคนก็นแล้วกัน ค่ะสติไรฉานเอามาทำเป็นอาหารนี่ไม่เป็นบาปหรอกอย่างนี้บางคนก็เห็นไปอย่างนี้เห็นอย่างนี้เรียกว่าไม่ได้เอามาเอาความเหม็นของตนไปเทียบกับคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่เท่ากับว่าบุคคลผู้นั้นไม่ไม่นับถือพระพุทธเจ้านั่นเองเนี่ยไม่นับถือ พระปัญญาศัตรูของพระพุทธเจ้าก็พระพุทธเจ้าศัตรูแจ้งแทงตลอดเรื่องบาปบุญคุณโทษแล้วนี้แต่ทำไมจึงไม่ไม่คิดดูบ้างนี่ไม่คิดกับพระอวิชชาตัณหานั่นหละครอบงำจิตใจอย่างรุนแรงคิดไม่ได้อ่านไม่ออกเลยนี่ เพราะนั้นผู้ใดมีโอกาสได้ฝุดผลอบรมตนผู้นั้นจึงชื่อว่าเป็นลาบอันประเสริฐโดยแ้ผู้ใดไม่ยินดีที่จะฝึกผลอบรมตนให้ความบา่ฝติของตอนเป็นไปตามทำตามวินัยคำสอนของผูุ้ทธเจ้าผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นคนอาภัพ เป็นคนที่เรียกว่าไม่ไม่สามารถที่จะทำความดีให้งอกงามเจริญขึ้นในตนได้นี่แหละท่านจึงเรียกว่าเป็นคนอาภัพนั้นผู้ที่เป็นภัพพระบุคคลน,นั่นเป็นผู้มีความสามารถสร้างสมบุญกุศลประพฤติคุณงามความดีให้เกิดมีขึ้นในตนได้ แม่ขึ้นชื่อว่าความดีหรือว่าบุญกุศลแล้วมันจะยากลำบากเข้าใดก็ไม่ย่นยอ่อทอถอยยินดีทำมันยังวันยังค่ำเลยขึ้นชื่อว่าบาปแล้วมันจะสะดวกสบายยังไงก็ไม่ทำเพราะมันนำมาซึ่งความทุกข์ในภายหลังไม่ใช่พอทำบาปลงน้มันจะเป็นทุกข์ปัจจุบันทันด่วนนั้นไปเลย มันถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วมนุษย์ก็จะเข็ดขยาดแหละแต่อันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นนี่มันจะไปฆ่าตัดชดชีวิตก็ตามไปฆ่าผููฆ่าคนก็ตามฆ่ามาแล้วก็เฉยสบายอยู่ยงั้นเลยเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอย่างนี้สาเหตุที่คนเราจะเล่นเลิกประมาทเพราะว่า กรรมที่ทํานั้นมันยังไม่ให้ผลก่อนมันยังไม่ให้ผลในปัจจุบันนี้ก่อนทั้งนี้เพราะอะไรอะ่ะก็เพราะว่ากรรมอย่างอื่นยังให้ผลต่ออัตภาพร่างกายนี้อยู่เช่นบุญกุศลที่ทํำมาไต้ก่อนนั่นอะมันยังให้กําลังให้ผลอยู่อย่งนี้นะผลบุญนั้นยังไม่หมดเพราะฉะนั้น ผลบุญเหล่านั้นแหละรักษาชีวิตไว้รักษาจิตใจไว้ไม่ยอมให้บาปกรรมที่ทำในปัจจุบันเนี่ยมันตามให้ผลก่อนเพราะว่าบุญกุศลที่ทำมานั้นก็มีสิทธิ์ที่จะให้ผลแก่ผู้กระทำเต็มที่มันเป็นอย่างนี้กฎธรรมดาของโลกอันเนี้ย ดังนั้นน่ะผูใ้ใดมาพิจารณาเห็นโทษของบาปของกรรมต่างๆวันนี้แล้วก็วให้พึ่งพยายามสังวรระวังอธิษฐานใจละเว้นแล้วก็พยายามละเว้นส่วนที่ร่วงล้ำกระทำมาแล้วพยายามสังวรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในใจต่อไปอีก โดยมาพิจารณาเห็นอัตภาพร่างกายนี่แหละเมื่อมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทนได้ยากมันเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราจริงบังคับไม่ได้ไม่เป็นระทาน